แล้วก็ลูกจาก
สำหรับความร่วมมือทุกๆคนเลยสำหรับใครที่ไม่สามารถใส่หน้ากากได้ขอความร่วมมือรอข้างนอกก่อนนะคะอย่าเพิ่งเข้ามาในตลาดของเราเลยนะคะ
อันนี้เป็นร้านขนมขนมถังทองใช่ไหมคะ ตลาดคนเดินปทุมรัฐ
ขอบคุณสำหรับความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะ
อันนี้จะกล่อง
กล่องละสามสิบ
อ๋อสามสิบนี่คือ
สามไส้ค่ะ
จังสี่บ่ค่ะสามสิบ โอ้ได้หลายตัวนี่ไหม ค่อยๆซื้อสามชิ้นยี่สิบ อันนี้สามชิ้นสามสิบแล้วก็ อ๋อ อันนี้จะเป็นแผ่น สามแผ่นใหญ่ๆนี่คือห้าสิบ ค่ะ ไส้จะมีฝอยทองเขียวฝอยทองเหลืองแล้วก็ฝอยทองแดงสตรอเบอรี่ อันนี้ลูกยังเนี่ย ลูกจาก น้ำตาลข้าวโพด แล้วก็มะพร้าวแล้วก็ครีม อ๋อเขาจะเฮ็ดจังซี่แล้วจะมาใส่ใส่ตั้งหาก ใครผ่านไปผ่านมาแวะได้นะคะที่ตลาดคนเดินอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า เดี๋ยวขอดูวิธีทำหน่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาอยู่จ้ะ เอาฝอยทองเอาฝอยทอง แล้วก็ลูกจาก
มีข้าวโพด
แล้วก็ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดใส่น้ำตาลด้วยไหมคะ
ไม่ค่ะ มันมีครีมอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ มันหวานครีมอยู่แล้วค่ะ โอเค